จุดดีในเรื่องงานเงินความรักแบบชาวมีนมาดูกัน
Horajarnchannel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชัยชาญ9มงคลโหราศาสตร์อินโดจีน
ในมุมแรกที่จะมาพูดถึงสำหรับชาวมีนก็คือเรื่องของวาสนาตัวตนนั้นนะครับชะตาชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้คุณมักจะเจอความท้าทายในการเริ่มต้นในบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณตั้งใจไว้ว่าจะให้เกิดความสำเร็จให้จงได้เนี่ย แต่มันจะสำเร็จขนาดไหนเนี่ยคุณก็ต้องลุ้นเอานะครับแต่ว่าที่แน่เนี่ยคุณลงทุนลงแรงไปเยอะแล้วนะครับคุณหมดเงิน หมุนไปเยอะทีเดียวนะครับคุณพยายามที่จะวางรากฐานเนี่ยเพื่อให้มันเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น เรียกว่าคุณถือว่าการค้าเหล่านี้มันเป็นสิ่งสำคัญในครอบครัวของคุณ คุณพยายามที่จะทำงานอย่างเป็นทีม เพื่ออะไรเพื่อให้อนาคต หรือสร้างอนาคตหรือความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นในสิ่งที่คุณเริ่มแล้วนั่นเองประมาณนี้ในเรื่องของอารมณ์จิตใจของคุณชาวมีนนะครับคุณมีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้จงได้ไม่ว่าจะมีขวากหนามอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะไม่มีอะไรมาหยุดยั้งความ ตั้งใจ ของคุณได้นั่นเองนะครับคุณพยายามที่จะมุ่งมั่นอย่างดีที่สุดเพื่อให้ได้ซึ่งสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยและความก้าวหน้าในแบบที่คุณต้องการอีกด้วยนั่นเองนะครับหากคุณเชื่อว่าคุณทำได้เนี่ย คุณก็จะทำได้จริงๆนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปนะครับในเรื่องของการเงินกันบ้าง คุณมีสไตล์ในการหาเงินแบบมุมานะบากบั่นด้วยความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆคุณพยายามหาเงินด้วยการทำงานเป็นทีมให้มันดีที่สุดสร้างทีมเวิร์คที่มันแข็งแกร่งแล้วก็จะหาเงินจากเงินกงสีหรือไม่ก็กิจการส่วนตัวเป็นสำคัญอีกด้วยนะครับโดยคุณนั้นนะครับมักจะเน้นผลประโยชน์ที่มันจับต้องได้ที่มันเป็นเทรนด์แห่งอนาคตเนี่ยที่มันไปต่อได้ซึ่งทางเลือกที่คุณเลือกนี้นะครับเลือกนั้นคุณมั่นใจนะครับว่าคุณคิดถูก คุณอิงอยู่พื้นฐานหรือแนวโน้มที่มันสามารถที่จะอยู่รอดต่อไปได้ในอนาคตเนี่ย คุณจะพยายามจับตัวเหล่านั้นนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรก็คือ บางครั้งเนี่ยคุณจะออกแนวแบบว่าผลัดวันประกันพรุ่งหรือติดนิสัยแบบยกยอปอปั้นจากคนอื่นหรือฟุ่มเฟือยจนเกินไปอีกด้วยหรือมัวแต่จิตของคุณเนี่ยห่วงคนอื่นเยอะเกินไปจุนเจือช่วยเหลือคนรอบข้างมากจนเกินไปมันอาจจะทำให้การเงินของคุณนั้นล่อยหลอมากกว่าที่ควรจะเป็นอีกด้วย ให้ระวังไว้ด้วยนะครับถ้าถามว่าเงินสดในมือของคุณนั้นไปต่อได้ไหมคำตอบก็คือ ไปต่อได้อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่น่ากังวลสักเท่าไหร่ซึ่งการที่คุณทำได้ดีเนี่ยก็เพราะว่าคุณมองว่าผลประโยชน์ที่ทำเนี่ยมันสามารถไปต่อได้ในระยะยาวนั่นเองนะครับซึ่งมันยังอยู่ในกำมือของคุณนั่นเองเพียงแต่ว่าคุณจะต้องเหนื่อย เหน็ดเหนื่อยกับค่าใช้จ่ายจุกจิกจู้จี้เรื่องเยอะประมาณนั้น ซึ่งมีรายละเอียดสูงๆเนี่ยอาจจะทำให้คุณต้องเหนื่อย และต้องอาศัยความรอบคอบเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งคุณก็มีวิธีการแก้ไขก็คือพยายามนะครับยุ่งเกี่ยวเรื่องพวกนี้ให้น้อยสุด ซึ่งคุณก็ทำได้ดีนะครับ หรือหาคนมาแบ่งปันความจู้จี้จุกจิกในรายละเอียดปลีกย่อยตรงประเด็นนี้อีกด้วยนั่นเอง ส่วนการเงินในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือคุณต้องการการเงินที่มันยิ่งใหญ่ มีการเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากๆ ตามแผนระยะยาวที่คุณวางไว้อีกด้วยนั่นเองนะครับ ความหรูหราความมั่งคั่ง ความร่ำรวยต่างๆเนี่ยจะต้องเป็นของคุณ หรือการเงินต่างๆเนี่ย หรือปัจจัยหลายอย่างเนี่ยที่ยังไม่ค่อยดีเนี่ยก็ขอให้มันมีปัญหาน้อยสุด หรือไม่มีเลยนั่นเองประมาณนี้ ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของการงานกันบ้าง งานของคุณนั้นนะครับ คุณมักจะมีสไตล์ในการทำงานแบบว่าทำอย่างเต็มที่ ด้วยกำลังจิตกำลังใจเต็มร้อย ไม่มีอะไรที่จะมาหยุดยั้งความตั้งใจของตัวคุณได้ ซึ่งงานที่คุณทำแบบหุ้นส่วนเหล่านั้นโคนอื่นนั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเช่นกันนะครับ ซึ่งหากมีปัญหาเนี่ยคุณก็จะสามารถเคลียร์ปัญหาไปได้หมดอีกด้วยนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ เพราะอะไร เพราะกำลังจิตกำลังใจของคุณดีมากๆนั่นเองนะครับ คุณมักจะเจอทางเลือกที่มันขัดแย้งในตัวเอง หรือปัญหาจุกจิกจู้จี้ระหว่างทางเลือกอีกเยอะเลยทีเดียว แต่คุณก็มองว่าด้วยการที่คุณมีการทำงานที่มีคุณภาพเนี่ยและมีผู้ช่วยเหลือรอบข้างของคุณเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยผ่านพ้นมาไปได้อีกด้วยนั่นเอง ส่วนการงานในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่คุณมุ่งมั่นกล้าหาญเนี่ยและด้วยความซื่อสัตย์เนี่ยทำอย่างเต็มที่เนี่ยมันประสบความสำเร็จอย่างที่ใจคุณต้องการนะครับ ด้วยความมั่นใจส่วนตัวของคุณก็ส่วนหนึ่ง และหากสำเร็จแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้คุณเนี่ยยิ่งมั่นใจมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองมาดูในมุมถัดไปเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้าง ความรักของคุณเนี่ยมันแยกไม่ออกระหว่างคนรักของคุณเนี่ยกับสภาวะแวดล้อมในการทำงานเนี่ยของคุณเนี่ยหรือสภาวะแวดล้อมรอบข้างของคุณเนี่ย เป็นสำคัญ คุณมักจะแสดงออกแบบว่า แนวแบบไว้ตัวและมีความดื้ออยู่ในตัว และหากเป็นช่วงความรักในช่วงวัยเด็ก หรือวัยอายุยังไม่เยอะเท่าไหร่เนี่ยมักจะมีปัญหาเยอะปัญหาแยะในเรื่องของความรัก แต่ถ้าเป็นความรักของชาวมีนเนี่ยในช่วงที่อายุเยอะแล้วเนี่ยปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะลดน้อยลงไปนะครับและเหมือนจะอยู่ตัวมากขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งปัญหาจากความรักส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะมาจากความคาดหวังที่ไม่ได้ผลตามเป้าหมายที่คุณวางไว้นั่นเองนะครับ มันจึงส่งผลนะครับส่งผลลบต่อความรักของพวกคุณอีกด้วยนั่นเอง อย่างเช่นว่า คุณหวังให้คนรักของคุณนั้นทำอะไรต้องสำเร็จเนี่ยถ้ามาสำเร็จเนี่ยมันก็จะดีต่อความรักของพวกคุณ แต่ถ้าทำไม่สำเร็จเนี่ยมันก็จะส่งผลร้ายต่อพวกคุณอีกด้วยนั่นเองนะเพียงแต่ว่าช่วงนี้มันจะเป็นแบบว่าอะไรที่ไม่ค่อยคาดหวังเนี่ยมันจะสำเร็จ ส่วนอะไรที่มันคาดหวังเยอะเนี่ยมันจะไม่ค่อยสำเร็จอีกด้วยนั่นเอง มันแปลกดีนะ ส่วนความรักความสัมพันธ์ในแบบไหนนะครับที่คุณปรารถนาและต้องการคำตอบก็คือ คุณต้องการความรักที่มันลึกซึ้งกินใจ ไม่ใช่แค่ความรักแบบเกาะแกะหรือผิวเผินแต่อย่างไรนะครับแต่สิ่งเหล่านี้ก็ยังไม่สำคัญเท่ากับมันต้องเป็นความรักที่อยู่ด้วยพื้นฐานแห่งความรักและสามารถที่จะไปต่อได้ในเรื่องของผลประโยชน์ได้อย่างนั้นเองนะครับเรียกได้ว่าคุณต้องการความรักที่มันดีต่อเนื่อง ในตอนนี้จนถึงในอนาคตอีกด้วยและมันสัมพันธ์โยงใยกับผลประโยชน์ที่คุณจะต้องร่วมสร้างกันอีกด้วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเรียกง่ายๆว่าเป็นความรักที่เหมือนอยู่ในสวรรค์วิมานประมาณนั้นนั่นเองอีกด้วย มาดูในมุมถัดไปเรื่องของตัวเลขนำโชคกันบ้างนะครับได้เด่นสำหรับชาวมีนก็คือเลข3เลข0และเลข7จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวมีนดูดวงช่วงเดือนธันวาคม68หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ